WCI สามเกลอสัญจรอินคอนเสิร์ต
อยากบอกรักสักพันหมื่นแสนล้านคำบอก
สวัสดีครับเพื่อนนักการเกษตรครับ วันนี้นะครับสามเกลอสัญจรอินคอนเสิร์ตเราจัดกันวันนี้ครับ 21 มีนาคม 2568 เรามีเพื่อนนักการเกษตรครับกว่า 3,000 ชีวิต โต๊ะสำหรับเสิร์ฟอาหารให้กับพี่น้องเป็นโต๊ะจีนนะครับ 350 กว่าโต๊ะ เพื่อให้พี่น้องสมาชิกนักการเกษตรได้รู้ว่าบริษัทเวิลด์คลาสนั้น ได้ผลิตภัณฑ์ นวัตกรรมใหม่สูตรใหม่สามเกลอเวอร์แพนซึ่งจะมาช่วยเกษตรกรในการปรับปรุงบำรุงดิน และเสริมสร้างความแข็งแกร่งให้กับต้นพืช เพื่อให้พี่น้องเกษตรกรนั้นได้ลดต้นทุน เพิ่มผลผลิตอย่างแท้จริง ที่สำคัญครับไม่มีสารพิษเจือปน อันนี้คือหัวใจของนักการเกษตร ที่สำคัญวันนี้อีกครับ พี่น้องเกษตรกรทุกคนที่มาร่วมงาน ถือว่าหัวใจของท่านนั้นเต้นด้วยอินทรีย์ เราจะมีสารชีวพันธุ์ต่างๆ มาบอกพี่น้องว่าใช้อย่างไรเพื่อกำจัดโรคภัยของต้นพืช ที่สำคัญกว่านั้นอีก วันนี้ครับรางวัลมากมายมหาศาล เพื่อให้คุณงามความดีเหล่านี้เกิดขึ้นกับเกษตรกรเพื่อความยั่งยืน ที่สำคัญอีกครับ วันนี้นักร้องสามเกลอเข้ามาครับ หญิงธิติกานต์ พลพลพลกองเสงครับ และตั๊กแตนชลดา เขาจะมาสร้างความสำราญให้กับนักการเกษตรทุกคนให้ได้มีความสุข หลังจากทำงานเหน็ดเหนื่อยมาแล้ว ให้รู้ว่ามีผลิตภัณฑ์ดีๆ เพิ่มความแข็งแกร่งให้กับการเกษตร เพิ่มเงินทุนให้กับท่าน และที่สำคัญครับ เพิ่มผลกำไรไร้สารพิษเจือปนเกษตรกรรมไทยยั่งยืนยั่งยืนครับ
พร้อมแล้วใช่ไหมคะ
เกษตรกรรมไทยยั่งยืนยั่งยืน
ตัดสินใจใช้แล้วไม่กล้องอ่ะ ก็ดีกับก็ดีจริงอ่ะ
พอมาเริ่มใช้สูตรใหม่ ผมรู้สึกว่ามันจะตอบโจทย์มากกว่าครับ
ทุเรียน5 ปีใช้สามเกลอเวอร์เพนมาตลอด
ในเรื่องของสูตรใหม่ รับรองได้เลยมีความประทับใจของผมเหมือนอย่างผมเลยนะครับ
สรุปว่าวันนี้ส้มโอของผมตัดสินใจ100%ใช้ผลิตภัณฑ์สามเกลอเวิลด์แพลนท์
เคยมาขึ้นเวทีใหญ่ขนาดนี้ โอ้โห นี่มันยังงานใหญ่ระดับชาติ จริงๆเลยนะครับ สุดลูกหูลูกตา
WCI สามเกลอสัญจรอินคอนเสิร์ต
ขอเสียงชาวนครศรีธรรมราชดังๆหน่อยเร็ว เย้ อยากให้เธอรู้ว่าฉันคิดถึงเธอที่สุด อยากให้เธอรู้ว่าฉันรักเธอที่สุด รักเธอ
เจ้าพ่อเพลงฮิต ขวัญใจคนเดินถนน คุณพลพล พลกองแสง
อาจไปรอพอให้เธอเลี้ยวแต่ว่าฉันคนเดียวรักใครแล้วรักปักหัวใจไม่ชอบไม่เป็นไร
คนโสดขยับมา สิพา
ทั้งหมด 10 รางวัลรางวัลละ 3 ชุด
ผู้โชคดีได้แก่
ยัง 3 3 2 2
ไอโนโมโต250
และเจอกันที่ฮอกไกโด
วันนี้นะคะงาน WCI สามเกลอสัญจรอินคอนเสิร์ตเราอยู่กันที่อำเภอท่าศาลาจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะเนื่องจากพื้นที่นี้มีเกษตรกรที่ใช้ผลิตภัณฑ์สามเกลอเวอร์พันของเราเนี่ยเป็นจำนวนมากนะคะวันนี้เราก็เลยมาจัดงานเลี้ยงนะคะตอบแทนเกษตรกรที่อยู่ในพื้นที่นี้และก็ทำความเข้าใจนั่นหมายถึงว่ามีสินค้ามีผลิตภัณฑ์แล้วก็ให้เกษตรกรทุกท่านได้เข้าใจในเรื่องของการใช้ที่ถูกต้องด้วยนะคะแล้วก็มีศิลปินมามอบความบันเทิงให้มอบความสุขให้ไม่ว่าจะเป็นตั๊กแตนพลพลแล้วก็ brand ambassador ของเราน้องหญิงธิติการค่ะมาร่วมมอบความสุขให้กับเกษตรกรในที่นี้นะคะเป็นภาพของความประทับใจอย่างยิ่งนะคะแล้วก็ทุกท่านจะบอกเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าวันนี้มีความสุขแล้วก็สนุกสนานมากมีเกษตรกรแล้วก็พี่น้องในพื้นที่นี้มารวมกันตั้งเกือบ 3,000 คนถือว่าเป็นงานใหญ่ของที่นี่เลยค่ะแล้วก็เราจะสัญจรแบบนี้กันนะคะติดตามนะคะว่าจะไปไหนบ้างแล้วก็มีจังหวัดไหนบ้างที่เราจะไปมอบความสุขแบบนี้นะคะแล้วก็ไปทำความเข้าใจให้เกษตรกรในพื้นที่นั้นๆทราบนะคะว่าผลิตภัณฑ์ของเราเป็นอะไรและสร้างขึ้นมาเพื่อใครนะคะช่วยอะไรเกษตรกรได้บ้างนะคะเดี๋ยวไปติดตามกันค่ะว่าเราจะไปที่ไหนแต่ที่แน่ๆอย่าลืมนะคะวันที่ 30 นี้จังหวัดตราดค่ะเราตระเวนไปที่นู่นสัญจรไปที่นู่นกันเดี๋ยวไปชมกันค่ะว่ามีศิลปินใครบ้างนะคะงานนี้รับรองค่ะว่าสนุกสุดเหวี่ยงแน่ๆเลยแล้วพบกันนะคะ
WCI สามเกลอสัญจรอินคอนเสิร์ต